วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดกลาง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดขึ้น เพื่อนำรายได้บูรณปฏิสังขรณ์วัด โดยมีเลขาธิการสภากาชาดไทย เหรัญญิกสภากาชาดไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ และคณะกรรมการเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยเฝ้ารับเสด็จ วัดกลางเป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เดิมเรียกว่าวัดหลวง เนื่องจากเป็นวัดที่เจ้าเมืองสร้างขึ้น ต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดกลาง เพราะตั้งอยู่กลางใจเมือง โดยเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนประชาบาลแห่งแรก ของอำเภอรัตนบุรี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัจจุบันมีพระครูสาธิตบุญญาภรณ์ กตปุญโญ เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุจำพรรษา หก รูป สามเณร สิบสอง รูป นักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมรัตโนภาสวิมลศึกษา เก้าสิบ รูป ในการนี้สภากาชาดไทยได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ให้บริการแก่ประชาชนที่มาร่วมงานถวายผ้าพระกฐินด้วย